Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY 2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
ก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับรายการ SAY 2 SEIYUU นะครับมาให้โลกรู้กับ SEIYUU ที่รัก ตอนนี้เรามาอยู่กัน episode ที่ 61 กันแล้วนะครับ episode ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผมแอดมินเพจกินดีเบียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนิโตะแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวอีกเช่นกันครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากทางบ้านที่จะมาขาย SEIYUU ในวันนี้กันครับ ขอเชิญแขกรับเชิญจากทางบ้านนะครับผมคุณแซนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม
นะครับอยู่กับคุณแซนพล PPK นั่นเองวันนี้เรามาอยู่กันกับนักพากย์ท่านใดครับ
ครับผม วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกับนักพากย์ที่ชื่อว่า Miyu Tomita ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นลองให้คุณแซนลองเล่าประวัติคร่าวๆนะครับของคุณมิยุใช่ไหมครับนะฮะให้กับทาง
อือฮึ
ผู้ฟังทางบ้านหน่อยนะฮะ
โอเคครับ ก็ขออนุญาตแทนเรียกชื่อเขาครับว่า โทมิตันแล้วกันนะครับ สำหรับโทมิตันเนี่ยเขาเกิดวันที่
อืม
15 พฤศจิกายน ปี 1999 นะครับ ก็อายุปัจจุบันตอนนี้ก็ 24 กำลังจะ 25 ใน ปลายปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น SEIYUU ที่อายุค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ SEIYUU ดังๆหลายคนในวงการนะครับ แล้วก็โทมิตันเนี่ยเกิดที่จังหวัดไซตามะนะครับ
อืม
ส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ 153 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด A ครับ แล้วก็มีงานอดิเรกจะเป็นการวาดรูปร้องเพลง แล้วก็มีเคยเรียนคาราเต้มาครับ ซึ่งได้ถึงระดับสายดำด้วย
อืมโอ้โหเต้ด้วยอืม
เขาก็จะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็รักสัตว์ทุกชนิดด้วย แล้วก็ยกเว้นแค่แมลงนะครับ ไม่ชอบแมลง แล้วก็มีเลี้ยงสัตว์นะครับ
เย้ย
ตอนนี้จะมีตัว น้องสุนัขนะครับ ชื่อว่าน้อง ชัปพูนะครับ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งเป็นชิบะนะครับ ชื่อโคฮาคุ เป็นน้องหมาซึนเดเระที่จะมาปลุกเธอทุกตอนเช้าตอน
อืม
7 โมงนะครับ
อ่า
เนี่ย
นะครับอืมอืมอืม
ซึนเดเระก็มี แล้วก็สำหรับวิชาที่ชอบในสมัยเรียนเนี่ย ก็จะชอบเรียนเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ วิชาศิลปะนะครับ อย่างที่บอกว่าเขาก็ชอบวาดรูปด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
มีเกมที่ชอบเล่นด้วย เกมก็จะชอบเล่นเกมแนวแบบหนุ่มหล่อโอโตเมะนะครับ อย่างเช่นแบบ
อืม
อุตะโนะพรินซ์นะครับ หรือว่าพวกฮาคุโอกินะครับ โทมิตันเนี่ยเขาจะเริ่มสนใจการพากย์เสียงนะครับ อาชีพนักพากย์เสียงตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนประถม ตั้งแต่ดูอนิเมะที่ชื่อเรื่องว่า Vampire Knight นะครับ ซึ่งเธอก็เป็นแฟนคลับตัวยงของ SEIYUU ที่ชื่อว่ามิยาโนะมาโมรุนะครับ ก็น่าจะรู้จักกันดีในหลายๆบทบาทอย่างตัว Death Note ใช่ไหมที่พากย์เป็น
อืมอืมอืม
ยางามิไรใช่ไหม แล้วก็บทบาทหลายๆบทบาทนะครับ ตอนมัธยมนะครับ ก็จะ เข้าร่วมชมรมกระจายเสียงนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะชมกับเสียงของเธอนะว่าเสียงของเธอเนี่ยเป็นเสียงที่ดูมีเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าโทมิตันเนี่ยจะกังวลกับเสียงของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็มีหลายๆคนบอกว่าเธอเสียงน่ารักนะ เสียงร้องเพลงเก่ง น่าจะลองไปเป็น SEIYU ดูนะ อะไรอย่างเงี้ย เธอก็เริ่มมองว่าเอ้ยเสียงของตัวเองอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นเอกลักษณ์
อืม
แล้วก็แบบน่าเอาไปใช้ในทางที่คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยครอบครัวของเธอก็จะมีปัญหาด้านการเงินด้วย เธอก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครออดิชั่นนะครับ โครงการที่จะมอบทุนการศึกษาให้ 1 ปีสำหรับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกของเป็นเหมือนวิชาการพากย์เสียงครับ ก็จะเป็นโครงการที่จะมอบทุนการศึกษาเรียนฟรีให้กับ
อืมอืม
1 ปีเลย แล้วพอมาในปี 2014 เนี่ยก็โอ้โหไม่นานนี้นะ เพิ่งจะ 10 ปีที่แล้วเอง เธอก็เข้ารอบสุดท้ายนะครับในงานออดิชั่นนักพากย์ของอานิทันนะครับ
เลย
แล้วก็ในปีเดียวกันก็ไปชนะกลางปีของการคัดเลือกนักพากย์นะครับ ซึ่งผลงานอันโดดเด่นของเธอเนี่ยก็ทำให้มีแมวมองจากหลายๆเอเจนซี่นะครับรุมกันแย่งตัวนะครับ ซึ่งหลายหลายแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่ามีถึง 5-6 เอเจนซี่แบบหลายบริษัทมากที่แย่งตัวกันนะครับ เรียกได้ว่าเก่งเลือกได้นะครับ แบบเขาต้องมาให้เราเลือก
อืมอืม
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็เดบิวต์ในฐานะของนักพากย์เนี่ยในปี 2015 ใต้ร่มเงาของค่ายของAmuse นะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งค่ายนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นทางด้านของการเป็นนักพากย์นะครับ แต่ว่านักพากย์ในสังกัดนี้ก็มีนิดนึงแบบมีอยู่ในระดับหนึ่ง
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าค่ายอื่นๆ แต่ว่าค่ายนี้เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเขาก็มีพวกศิลปินดารา แล้วก็นักร้องหลายๆท่านเนี่ยก็จะมาอยู่ค่ายนี้ซะเยอะด้วย หลังจากเริ่มต้นการเดบิวต์นะครับ ก็จะเริ่มพากย์ตัวละครจากเรื่อง ยายตัวแสบแอบเกรียนอุมารุนะครับ ก็คือน้องนีทอุมารุจังของเรานั่นเองนะครับ
อืมอืม
แล้วก็พากย์เป็นตัวประกอบหลายๆตัวในเรื่องนี้ รวมถึงได้พากย์เป็นตัวพระเอกอย่างโดมะไทเฮ ก็คือพี่ชายของอุมารุนะครับ ในช่วงของการย้อนอดีตก็คือวัยเด็กของพี่ชายนั่นแหละ แล้วพอมาในปี 2016 เนี่ยก็จะเป็นปีที่เธอได้รับบทบาทนำครั้งแรกนะครับ ในบทของนิจิโนะยูเมะนะครับ จากเรื่องไอคัตสึสตาร์ แล้วก็เรื่องโอชิอิเตะเกาโคจังนะครับ ในบทของโอตาโกะนะครับ ซึ่งโทมิตันเนี่ยก็ได้ร้องเพลงเปิดของเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
อย่าง YPMA Girls นะครับ ร่วมกับนักพากย์อีก2คนที่น่าจะมีคนรู้จักกันดีอย่างคุณอาซึมิวากิ
อืมอืม
แล้วก็มามินามิทาคาฮาชิครับ ปีเดียวกันเนี่ยก็มีอีกก็คือตัวละครที่ชื่อว่าโรเบโต ลีวิสนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของอัศวินหมาป่าทองคำภาคเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Garo Divine Flame นะครับซึ่ง
ครับผมอืม
2016 เนี่ยก็จะเป็นปีที่เธอเพิ่งจะอายุ 16 นะครับ 16 ได้รับบทนำแล้ว แล้วก็มีเพลงมีอะไรด้วย
อืม
พอมาในปี 2017 เนี่ยก็ไปพากย์ในเรื่อง Gabriel Dropout นะครับ ในบทของGabriel Tenma White นะครับ แล้วได้ร้องเพลงด้วยนะครับ เป็นเพลงเปิดที่ชื่อว่าGabriel Drop Kick แล้วก็เพลงปิดด้วยอย่าง Hallelujah Asium นะครับ ก็ร่วมกับนักพากย์อีกหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องเดียวกันอย่างคุณโอนิชิซาโอริโอโซระนาโอมิแล้วก็ฮานาซาวะคันนะนะครับ
อืม
และในปีเดียวกันก็มีอีกแล้วบทนำนะครับเป็นนัตสึกาวะคุอินะครับจากเรื่องฮินาโกะโนต
โอ้โฮ อืม อืม
แล้วอีกบทบาทหนึ่งที่น่าจะพูดถึงสำหรับคุณโทมิตะเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของตัวละครที่ชื่อว่าริโกะจาก Made in Abyss
อืม
เป็นบทบาทที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นเหมือนการทดสอบความสามารถของเธอเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแล้วก็เป็นตัวละครที่ครบรสมากซึ่งมีตั้งแต่วัยที่น่ารักสดใสตั้งแต่แบบอยากรู้อยากเห็นเรื่องนู่นนี่ไปจนถึง เรื่อง drama น้ำตานองที่เราสามารถแหกปากกันลั่นได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยก็อัดเสียงกันตั้งแต่ตอนอายุแถวๆ
อืม
17-18 แค่10ประมาณ 18 ไปอยู่ใน Made in Abyss ซึ่ง Made in Abyss เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ หลายๆคนก็ต้องยกนิ้วให้ว่ามันครบรสแล้วก็แบบโอ้โฮค่อนข้างตระการตาแล้วก็บทบาทของริโกะก็เป็นบทบาทที่สุดยอดของอีกเป็นเหมือน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของโทมิตันเลยก็ว่าได้ครับพอมาในปี 2018 เนี่ยก็จะมีฟอร์มวงด้วยชื่อว่า Quizizz นะครับซึ่งฟอร์มมาจากเกมของอารุกะลาซุโตะโอวารุเซไกโตะอุตาฮิเมะโนะคาจิสึนะครับแล้วก็ปี 2019 นะครับก็ได้พากย์เสียงในเรื่องโบคุเบนก็เป็นน้องหัวส้มนะครับโอกาตะริสึแล้วก็มีรวมฟอร์มทีมมาจากนักพากย์เรื่องนี้ด้วยอย่างวง Study นะครับก็อีกหลายๆคนที่เป็นตัวหลักในเรื่องนี้ แล้วพอมาช่วงปี 2019 เนี่ยก็ได้เดบิวต์เปิดตัวในฐานะนักร้องภายใต้สังกัดของนิปปอนโคลัมเบียด้วย
อืม
ซิงเกิลแรกอย่าง Present Moment นะครับเพลงนี้ก็คุณนิโตะก็น่าจะค่อนข้างชอบเคยคุยกันอยู่
อืม เลยใช่ครับอืมๆ
เลย ซึ่งก็จะเดบิวต์เพลงนี้ในวันที่ 25 พฤศจิกายนปี 2019 นะครับเป็นเพลงเปิดของเรื่อง After School Dice Club นะครับซึ่งเธอก็พากย์เสียงในเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็น โอโอโนะมิโดรินะครับปี 2021 ก็อัลบั้มแรกของเธอก็มาแล้วนะครับอย่างโปรล็อกแล้วก็มี Official Fan Club ด้วยนะครับที่ มีชื่อเรียกว่า plus U นะครับหรือตัวบวกแล้วก็ U นั่นแหละซึ่งก่อตั้งกันในวันเดียวกันเลยแล้วพอมาในปี
อืม
2022 เนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็น Best Benefit Radio ก็คือ รายการวิทยุที่มีประโยชน์นะครับจากอานิราจิในครั้งที่ 7 ซึ่งเป็นรายการวิทยุของโทมิตะมิยุมิเอดะคาโอริซาโตโนะนะครับโชซาโนะโกอิไรโอมาจิชิเตมัสึ นะครับเป็นรายการวิทยุคู่ของ
อืม
คุณโทมิตันกับไมดะโครินะครับซึ่งหลังจากที่เราสืบๆกันมาเนี่ยก็เราจะรู้เลยว่าเธอก็เป็นนักพากย์ที่อายุค่อนข้างน้อยนะครับบทบาทสมัยเด็กเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอว่าแบบสมัยเด็กเนี่ยมัน
อา อืม
เขามีไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่า SEIYU หลายๆคนเนี่ยก็ พากย์ตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเลยแบบอายุยังไม่ถึงหลักสิบด้วยซ้ำแบบ 7-8 ขวบ แล้ว
อืม
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจับตามอง แล้วก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งในอนาคตของวงการ SEIYU เลยก็ว่าได้ เพราะว่าอย่าง SEIYU ดังๆที่เป็นเหมือนจะเรียกว่าไงดี พอเราพูดถึง SEIYU แล้วเรานึกถึงคนกลุ่มเนี้ย อย่างคานะฮานาซาวะ แล้วก็ยูกิอาโออิ หรือไอยาเดรูเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็ดังตั้งแต่สมัยที่เริ่มพากย์ตอนอายุน้อยๆเช่นกันครับ
โอ้ก็น่าสนใจมากนะครับผมมีหลายๆตัวละครนะครับผมที่ก็พูดชื่อหลายๆคนอาจจะร้องอ๋อเนาะอย่างไอคัตสึใช่ไหมภาคเป็นใครนะเอาอีกที
นิจิโนะยูเมะครับผม
อืมอืมอันนี้ก็เป็นตัวละครหลักเนาะอย่าง
ยูเมะ
Love is War ใช่ไหมก็มีภาคด้วยใช่ไหมอืมอืม
อาใช่ ใช่ครับ ในคามุยะก็พากย์เป็นอิโนมิโกะด้วย ก็เป็นเหตุผลที่อยากจะรู้จักเขา เพราะว่าด้วยความที่เราชอบคามุยะอย่างเงี้ย เราก็อยากรู้ทุกอย่าง ก็ไปสืบทุกคนเลยนักพากย์แต่ละตัวละครในเรื่องเนี่ยเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมีเพลงที่คุณมิยุร้องเนี่ยแล้วคุณแซนชอบเป็นพิเศษมีไหมฮะ
ที่แบบว่าฟังครั้งแล้วชอบเลยเนี่ยคือที่ชื่อว่า Broken Sky ครับ ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วเนื้อหาในข้างในก็ค่อนข้างแบบ น่าสนใจ
อันนี้ก็เป็นเพลงที่คุณแซนมาแนะนำเนาะในด้านของสะสมเนี่ยคุณแซนได้สะสมของอะไรไว้ไหมครับ
ด้วยความที่ผมติดตามโทมิตันมาจาก บทของอิโนมิโกะเนาะ ผมก็จะซื้อเสียเป็นกู๊ดของมิโกะเสียส่วนใหญ่
อืม
พวกแบบตัวเข็มกลัดเอย อิจิบังเอย หรือว่าพวก figure อย่างเงี้ย ก็มีเก็บของตัวอิโนมิโกะเสียส่วนใหญ่ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่ณตอนนี้ผมค่อนข้างชอบด้วย แล้วก็กำลังค่อยๆตามเก็บอยู่เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครของเรื่องแฟนร้อยคนแล้วกัน ขอเรียกชื่อนี้แล้วกัน เพราะว่าชื่อมันยาวๆเหลือเกิน แฟนสาวร้อยคนเนี่ยก็จะได้พากย์เป็นอิดะคาราเนะด้วย
อ่า
รู้สึกว่าก็ตัวละครตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชื่นชอบแล้วกัน แล้วก็มีเก็บพวกกู๊ดเล็กๆน้อยๆของเรื่องนี้บ้างนะครับ
แล้วมีเรื่องราววีรกรรมอะไรที่อยากเล่าเกี่ยวกับคุณมิยุอีกไหมฮะ
ถ้าพูดถึงโทมิตันนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะ น่าพูดถึงนะครับ นั่นคือฝีมือในการทำอาหารของเธอนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่ง ฝีมือในการทำอาหารของเธอเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเข้าขั้นภัยพิบัติ disaster เลยก็ว่าได้
เย้ยยังไงครับ
<chuckles> เพราะว่าเธอเนี่ยจะเคยเหมือนว่าเหมือนเป็นโพสต์อะไรแบบอาหารรายวันอย่างเงี้ยที่เธอลองทำอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
เธอลองทำ toast ก็คือขนมปังที่เหมือนทาเนยทาอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปปิ้ง เหมือนขนมปังปิ้งบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งไม่รู้ว่าเธอไปทำอีท่าไหน ก็ทำให้มันกลายเป็นขนมปังดำทั้งแผ่น เหมือนขนมปัง charcoal ไปเลย คือไหม้นั่นเอง
เย้ย
ใช่ แล้วก็มีแบบเหมือนอีกรายการหนึ่งเหมือนกันที่เขาอยากพิสูจน์ว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าที่ทำอาหารไม่เก่ง เธอก็เลยบอกโอเคได้จัดให้
เย้ย
เขาโดนให้ทำข้าวผัดกับไข่เจียว ก็คือไข่ออมเล็ตอะไรอย่างนี้แหละ
อืมอืม
ก็เริ่มจากหั่นผักก่อน หั่นหัวหอม หั่นปึ้งปึ้งหั่นหอมกระเด็น หั่นชิ้นใหญ่
อืม
ภัยพิบัติเริ่มมาแล้ว เหงื่อเริ่มตกแล้ว ทีมงานบอกโอ้แย่แล้ว
เย้ย
<chuckles> จะรอดไหม มีข้าวใส่ลงไปแบบผัดในกระทะใช่ไหม
เออ
ผัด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 กระเด็นออกมาข้างนอกอีก โอ้แย่แล้ว จะรอดไหม
อืม
อ่ะข้าวผัดจบ ไม่เป็นไร ข้าวผัดออกไปแล้ว โอเค ปลอดภัย ไข่ <chuckles> ไข่เจียว
อืม
ซึ่งไข่เขาอยากได้แบบเหมือนอารมณ์ไข่คน
โอเค
ไข่ข้น อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาจะ ญี่ปุ่นเขาจะใช้ตะเกียบเหมือนม้วน ๆ ตรงกลาง ใช่ไหม แล้วแบบเอาไปโปะข้างบนข้าว ที่คนญี่ปุ่นจะชอบกิน
อืมอืมอืม
ไม่เหมือนไข่เจียวบ้านเราที่ไข่เจียวบ้านเราเนี่ยจะเน้นแบบสุกแบบสุกทั้งแผ่น เขาก็จะแบบให้ข้างบนมันเหมือนข้น
อืม
ๆ นิดหนึ่ง ซึ่งเธอก็ทำ ไม่รู้ทำไปทำมาอีท่าไหนกลายเป็นไข่เจียวบ้านเราแล้ว ก็คือสุก <chuckles> สุกแล้ว
เยอะ
แล้วแบบพยายามจะงัดออกมาใส่จานก็ไม่รอด
เยอะ
ก็ค่อนข้างเละ ซึ่งถ้าเราว่ากันในด้านของหน้าตาก็คือค่อนข้างจะดูไม่ได้ เป็นภัยพิบัติระดับหนึ่งได้เลย
อืมอืม
แต่ว่าถ้าทางด้านของรสชาติ
เยอะ
อย่างเงี้ย โอเค รอด รสชาติยังไหว ถือว่ากินได้ แค่หน้าตาไม่ค่อยผ่าน
เออพอได้
<chuckles>
เฮ้ย
อา แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึง ก็คืออย่างที่พูดไปตอนแรก ๆ ว่า เธอเคยเรียนคาราเต้มา แล้วก็ได้สายดำมาด้วย
อ่าอ่าอ่า
อา ซึ่งในรายการรายการหนึ่งเนี่ย เขามีเหมือนกับว่าเปิดวิกิตัวเองดู
อืมอืม
มีแบบเหมือนเป็นรายการที่เปิดวิกิของตัวเองดู อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เปิดดู แล้วก็มีบอกว่า โทมิตะเนี่ย เรียนคาราเต้ได้สายดำมา ทุกคนก็บอก เฮ้ยจริงเปล่า
อืม
แปลว่าเตะได้สิ ต้องเตะได้ คาราเต้ต้องเตะได้ โทมิตะบอก เอาจริงเหรอ ไหนมีใครมีอาสาสมัครไหม อะไรอย่างงี้ ก็มีทีมงาน
เยอะ
A ทีมงานหมายเลข 1 ทีมงานกอไก่ เดินออกมา
อืมอืมอืม
อะ เตะตรงขาเลยครับ เตะตรงแบบ เหมือนแบบประมาณข้อพับอะ ตรงหัวเข่าอะ จากข้างหลัง
อืมอืม
โทมิตะบอกว่า โอเค จะเตะแล้วนะ เตะแล้วนะ เตะไป ป๊าบ เสียงดังแบบ ปั้ง แบบมันเหมือนแบบเตะกับไอ้ตัวซ้อมอะ เหมือนนวมซ้อมอะ เหมือนเตะกระสอบอะที่มันดังปั้งเลยอะ
เออ อืม
เตะแบบเตะขาคนดังปักอะ
โอ้
SEIYU อีก2คนที่เหมือนแบบร่วมรายการด้วยก็แบบกรี๊ดแบบ โอ้ แย่แล้ว
เยอะ
ส่วนทีมงาน A ที่เป็นเหยื่อของเราก็ทรุดแบบ โอ้ ร่วง
เยอะ
เนี่ยก็แบบลองของ ลองของ อยากรู้สินะว่ามันเป็นอย่างไร เตะทีปลิวอย่างเงี้ย
เยอะ
หรืออย่างพูดถึงเรื่องคาราเต้อย่างเงี้ย ก็มีอีกรายการหนึ่งที่ตอนนั้นเหมือนจะน่าจะคู่กับคุณอาซุมิวากิมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
ตอนนั้นเขาก็จะแบบสอนคาราเต้ให้หน่อย เขาก็จะแบบเปิดท่าเลย อ่ะ โทมิตันก็แบบ โอส ก็คือเหมือนแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกับว่าท่าเริ่มอ่ะ ที่เขาจะดึงแขนสองข้างท่าเตรียม
ถ้าเตรียมถ้าเตรียมอ่า
แล้วก็จะโอส อ่ะ ตะโกนดังๆให้มันแข็งแรง โอส อาซุมิวากิก็จะแบบ โอส แต่ว่าเป็นโอสน่ารักเลย แล้วบอกไม่แข็งแรงกว่านี้
อืมอืม
แล้วก็โอส แข็งแรงขึ้นมาหน่อย มีท่าต่อยเหมือนต่อยซ้ายต่อยขวาแบบ S S ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบคาราเต้พื้นฐานอะไรอย่างงี้ ซึ่ง
อืมอืม
อาซุมิวากิเขาก็ทำตามนะครับ แบบ S S น่ารักเลย โทมิตะบอก โอเคพอ
อืม
พอ พอ เลิก เลิก เลิก
เยอะ
ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆแล้วกันระหว่าง กับข้าวของโทมิตันกับคาราเต้ของโทมิตันนะครับ ก็จะประมาณนี้
เรียกว่าเน้นบู๊นะฮะ
เน้นบูไม่เน้นกับข้าว
<laughs> นะครับผม ติดตามคุณมิยุได้ทางไหนบ้างครับผมเผื่อใครอยากจะไปติดตามฮะ
ที่แรกก็ง่ายๆเลย YouTube นะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนช่องที่รวมเป็นเพลงแล้วกัน
อืม
เป็นช่อง Miyu Tomita Music Channel นะครับ ก็จะมี Twitter ของ Miyu Tomita เหมือนกันนะครับ ก็จะมีอัพข่าวสารบ้างเป็นบางทีนะครับผม แล้วก็มีตัวเพจ Official ของค่ายของเธอนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของAmuse นะครับ แล้วก็ ของ Nippon Columbia ก็จะมีอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับผลงานของเธอด้วยนะครับผม
ก็ใครที่สนใจนะครับหรือได้ฟังเรื่องราวของเธอแล้วสนใจสามารถเข้าไปติดตามเธอกันได้นะครับผม มาอยู่กันกับคำถามนี้เลยดีกว่านะครับผม
ครับ
สมมุติว่าถ้าคุณแซนเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับคุณมิยุเนี่ย
อืม
แล้วมีโอกาสที่จะได้บอกความในใจกับเขาเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกกับเขาครับ
ก็ สำหรับถ้าได้เจอกันจริงนะครับก็อยากจะเป็นแฟนคลับให้กำลังใจเหมือนเดิมแล้วกันที่ว่าเราก็แบบเข้าไปว่าเราก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของเขานะครับซึ่งเราก็อยากจะบอกเขาว่าเราทึ่งแล้วก็ตะลึงแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนแปลว่าเคารพในความสามารถของเธอมากๆว่าอายุเพียงแค่เท่านี้ก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้วอย่างปัจจุบันอย่างเงี้ยอายุ24ก็ห่างจากผมแค่4ปีหรือแบบนึกภาพว่าเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่สมัยแบบ2014ก็ไปชนะงานนู่นนี่รุมกันแย่งเดบิวต์ปี2015มีซิงเกิลไปพากย์นู่นพากย์นี่อย่างเงี้ยในอายุเพิ่งจะ24เนี่ยผมค่อนข้างจะเคารพเธอมากก็อยากจะแบบว่าผมค่อนข้างที่จะเคารพแล้วก็จะเป็นแฟนคลับต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอายุเท่านี้ก็คงไปได้อีกไกลแน่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอในอนาคตว่าเธอจะต้องเป็นหนึ่งใน
อืม
SEIYU ที่ไปได้ไกลแล้วก็เป็นเหมือนหัวหอกของวงการ SEIYU ญี่ปุ่นแน่นอนครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อความที่อยากจะฝากบอกเธอนะครับผมแล้วก็มาอยู่กันกับช่วงโค้งสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับผมนะฮะไม่ใช่ช่วงไหนช่วงอื่นไกลนะครับผมช่วง SEIYU Express นะครับผม อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังทางบ้านฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ SEIYU Express นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะให้แขกรับเชิญทางบ้านของเรานะครับผมขาย SEIYU นะครับผมยังไงก็ได้ตามสไตล์ฟรีสไตล์เลยนะครับภายใน1นาทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งคิดว่าคุณแซนเราก็น่าจะเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนะครับผม
ครับผม
นะฮะใช่ไหม
แน่นอนครับไม่
เย้ยนะครับผมโดนเป็นคนแรกนี่
<chuckles> คนแรกก็ต้อง เตรียมตัวเป็นพิเศษแล้วกันอา
เย้ยนะครับผมเป็นคนแรกที่โดนในรายการของเรานะครับผมช่วงนี้ <laughs> ในเมื่อช่ำชองและเชี่ยวชาญแล้วนะครับผม ผมขอมอบ1นาทีนี้ให้คุณแซนครับผมเชิญเลยครับ
ครับผมก็สำหรับโทมิตันนะครับก็มีผลงานให้ติดตามได้มากมายนะครับตั้งแต่สมัยก่อนที่เริ่มพากย์อุมารุจนถึงบทบาทดังๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอิโนมิโกะจากสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆนะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆอย่างอินดะคาราเนะจากแฟนร้อยและอื่นๆที่จะมาในอนาคตอีกเรื่อยๆอย่างแชงฟอนก็มีเธออยู่นะครับเป็นน้องกระต่ายคนนึงแล้วก็ตัวเพลงนะครับตอนนี้ก็มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าอัลบั้มที่2ของเธอจะมาแล้วนะครับกับอัลบั้มที่มีชื่อว่า Violet Bullet นะครับก็จะมีเพลงรวมกันถึง10เพลงนะครับก็จะวางจำหน่ายในวันที่ 28 เดือนที่28 เดือน 8 นะครับก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับและสำหรับแฟนคลับของโทมิตันนะครับที่อยากจะติดตามเธอนะครับก็ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างที่เราเล่ากันไปทาง Twitter นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะให้กำลังใจก็ ไปกดติดตามเธอกันเยอะๆนะครับและแน่นอนนะครับสำหรับของกินที่เธอชอบในวันนี้นะครับก็เตรียมมาให้นะครับก็คือเธอชอบกินแอปเปิลกับพายรัสครับผมขอบคุณครับ
อ่าเอ้ยมีแอบเตรียมของกิน
แหมเตรียมไว้แต่เขาไม่ถามไง เสียงั้นเลย
เย้ยเดี๋ยวนี้เราไม่ถามแกล้งแขกแล้วไงเออเดี๋ยวเปลี่ยนคำถามข้างหลัง
เฮ้ย
เธอชอบนั่งรถยี่ห้ออะไรอะไรอย่างนี้
อื้อฮือยากเลยทีนี้
นะวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณคุณแซนนะครับผมที่มาร่วมขายกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนครับกับ SAY2SEIYUU episode นี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รู้จักกับคุณมิยุนะครับผมเพิ่มไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจก็อย่างที่คุณแซนกล่าวนะครับไปช่วยติดตามกันได้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับ episode นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเจอกันทุกวันเสาร์นะครับผม6โมงเย็นนะครับผมทางYouTube KritNibyou นะครับผมแล้วก็ช่องทางอื่นๆของ Feedpod นะครับผมแล้วก็ฝากรายการเพื่อนบ้านด้วยนะครับผมเป็นแฟนกันเมะนะครับผมก็อาทิตย์นี้นะครับผมก็กำลังเดือดกันเลยนะครับผม ก็หรือใครอยากจะสนใจขายอนิเมะนะครับก็ไปขายกันได้นะครับผมทางช่องทางของ Feedpod เลยวันนี้ก็คงต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม episode หน้าจะมีใครมาขาย seiyuu ท่านใดนะครับผมและใครจะมาเป็นคนขายนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ episode นี้นะครับคงต้องลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใน episode ต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY2SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์6โมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดิเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดิเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ